ทีนี้พอเรามีโครงสร้างของต้นทุนนะคะ เราก็จะมากำหนด rate ในแต่ละตัวนะคะ อย่างพวกตัวที่เป็น item นะคะ ในตัว B1 เนี่ยเราก็จะมีการใช้งานในส่วนที่เป็นตัวช่องที่เป็น production standard cost หรือราคาอ้างอิงของพวกวัตถุดิบซื้อทั้งหลายนะคะ ว่าเราจะตั้งค่าอ้างอิงราคาของวัตถุดิบพวกนี้อยู่ที่เท่าไหร่เพื่อไปคำนวณต้นทุนนะคะ ถ้าเป็นส่วนที่เป็น resource หรือตัว process การทำงานนะคะ เราก็มีตัวที่เป็นการกำหนดบัญชีที่จะบันทึกเนาะแล้วก็ไปกำหนด rate ในการใช้ว่า operation cost เรามีค่าน้ำค่าไฟค่าแรง หรือว่าค่าเสื่อมเนาะเรามีการผูกเข้าไปที่ resource แล้วก็ใส่ rate ได้ตาม resource แต่ละตัวหรือ process การทำงานแต่ละตัวที่อยู่ในสินค้าแต่ละประเภทที่ไม่เท่ากันได้นะคะโอเคนะคะเมื่อมีการเตรียมข้อมูลมาเนาะเราก็สามารถเข้ามาตรวจในหน้า BOM ของตัว SAP Business One นะคะ มันก็มีตัวที่แสดงหรือตรวจสอบได้ว่าความถูกต้องหรือความครบถ้วนพร้อมไหม พร้อมที่จะเอาไปดำเนินการต่อหรือยังนะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีการตรวจเรียบร้อยแล้วพร้อมแล้วเนาะขั้นตอนถัดไปอย่างที่บอกค่ะก็คือ simulate cost หรือดูว่าตัวที่เราผูกเข้าไปทั้งในเรื่องของ quantity หรือปริมาณเนาะที่อยู่ใน BOM cost rate ที่เราใส่เข้าไปในแต่ละค่านะคะให้ระบบช่วยคำนวณออกมาให้ว่าต้นทุนการผลิตของตัวนั้นๆน่ะเป็นเท่าไหร่นะคะ ใน B1 ก็จะมีตัวฟังก์ชันที่เรียกว่า production standard cost roll up นะคะ ซึ่งระบบก็จะคำว่า roll up เนาะระบบก็จะช่วยคำนวณตั้งแต่เลเวลการทำงานล่างสุด ถ้ามองได้ถ้าเราการทำงานมีหลายขั้นล่างสุดก็คือตั้งแต่วัตถุดิบที่เอาเข้ามาใช้งานเนาะผ่านขั้นตอนกระบวนการอาจจะเป็น WIP เป็น semi จนได้มาเป็นตัวสำเร็จรูปสินค้าสำเร็จรูปของเราที่จะขายเนี่ยว่าสุดท้ายแล้วระบบคำนวณมาว่าต้นทุนสินค้าตัวนี้ผ่านการผลิตทุกขั้นแล้วควรจะมีค่า standard cost อยู่ที่เท่าไหร่นะคะซึ่งตรงนี้เราก็สามารถที่จะดูข้อมูลตรวจสอบได้ ถ้าเกิดว่ามันอาจจะแตกต่างไปจากที่คิดเนาะเราก็สามารถที่จะสอบกลับหรือไปปรับปรุงปรับค่าดูที่เรื่องของ BOM เราถูกต้องไหม rate เราใส่อะไรผิดพลาดหรือว่าซ้ำซ้อนไปไหมเราก็สามารถตรวจสอบได้เนาะถ้าการผ่านการตรวจสอบตรงนี้แล้วนะคะ ขั้นตอนถัดมาก็คือเอาค่าที่เรา simulate อันนี้ค่ะ ไปกำหนดเป็น standard cost ของสินค้าตัวนั้นๆเนาะซึ่งในระบบนะคะก็มีการใส่ค่า standard ผ่านตัวที่ชื่อว่า inventory revaluation นะคะซึ่งพอเราใส่ค่านี้เข้าไปเนาะก็ถือว่าอันนี้คือส่วนงานที่เราเตรียมพร้อมและพร้อมที่จะเอาสินค้าตัวนี้ไปเริ่ม process การผลิตในระบบต่อไปนะคะ